วันนี้ครบรอบ1 ขวบไม่ใช่เหรอ ดูสิ ของขวัญที่ฉันซื้อให้กำไลทองสวยแค่ไหน มา เรามาสวมกัน สวมแล้วหล่อเลยว่าไหมจ๊ะ
เฮ้ย
ไม่พ้น แค่แม่บ้านกล้าใช้มือสกปรกจับลูกฉัน วันๆอยู่แต่กับขยะ คุณอยากให้เขาตายเหรอ
ที่รักทำไมพูดแบบนี้
พิเชษหรือยังไม่เคลียร์นะ นี่แก่นี่มาได้ไง ฉันเชิญเธอมาเหรอ
พี่เชษพูดถูก ลูกแม่ ทำไมพูดกับแม่ย่าแบบนี้ถึงยังไงก็เป็นแม่ย่านะ
แม่
เฮ้ยก็นี่คือโรงแรม5 ดาวนี่นะมาเปิดหูเปิดตาที่นี่ก็เป็นเรื่องปกติ คุณรันจวน เดี๋ยวคุณอย่าเพิ่งรีบร้อนกลับนะห่อกับข้าวเหลือกลับบ้านหน่อยล่ะ <laughs> ดีกว่ากินอาหารหมูถูกๆที่บ้านคุณตั้งเยอะ
นี่แม่
ฉันก็แค่อยากจะมาดูหลานหน่อย ครบ1 ขวบ ฉันก็อยากซื้อกำไลทองให้เขานะคะ
อะไรนะ ใครให้ยัดของใส่มือลูกฉัน แค่แม่บ้าน มีปัญญาซื้อทองเหรอ ฉันว่าถ้าไม่ใช่ของปลอมก็ขโมยมา
นี่ไม่ใช่ของปลอม แล้วก็ไม่ได้ขโมย ฉันประหยัดกินประหยัดใช้ซื้อให้หลานนะ เป็นของปกป้องหลานให้ปลอดภัย ฉันที่เป็นย่าจะให้ของปลอมได้ยังไง
หุบปากนะ ย่าบ้าบออะไร ฉันไม่อยากให้ลูกฉันมีย่าชั้นต่ำอย่างคุณ จะบอกให้นะ ย่าของลูกมีแค่คนเดียว ก็คือแม่ฉัน
<laughs> โถคุณรันจวน วันนี้คุณอยากมาก็เป็นเรื่องปกตินั่นแหละ ฉันรู้นะว่าคุณได้ยินแต่แรกว่าตระกูลโพธิเลิศเรารุ่งโรจน์มากพ่อของเธอเปิดโรงงานลุงเธอก็เป็นรองผู้จัดการของโรงแรมแห่งนี้ <laughs> คุณก็เลยจะนับญาติ แต่ว่าคนเราต้องรู้จักประมาณตนถ้าคุณหน้าบางหน่อยก็น่าจะรู้ว่าคนบ้านนอกอย่างคุณไม่คู่ควรเป็นญาติของตระกูลเรา
แม่ วันนี้เป็นวันเกิดของหลาน แม่พูดแบบนี้ไม่เลื่อนหูเลยอะ
พี่เชษฐ์ กล้าพูดแบบนี้กับแม่ฉัน ไม่ดูสถานะตัวเองบ้างเลย คุณแต่งเข้ามานะ หลายปีมานี้ตระกูลเราเติบโตต่อเนื่อง เดี๋ยวบุญเลิศทวีกรุ๊ปก็จะซื้อโรงแรมแห่งนี้แล้ว ลุงของฉันก็จะเป็นรองผู้จัดการของบริษัทมหาชน คุณล่ะ มีอะไรบ้าง มีแต่คุกเข่าเอาใจบ้านพวกเราไง
ท่านประธาน ขอบคุณที่ซื้อโรงแรมเรา เชิญตรวจเช็คครับ
Click to watch the full episode.